ดิวฟ้าลั่นและราชสีห์ทับเที่ยงเขาเป็นสองคนกลางแห่งจังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชมคะสองคนนี้เขาเก่งกับเด็กนะเขาเดินเข้าไปในร้านเกมที่มีเด็กๆมัธยมนั่งเล่นเกมอยู่แล้วก็เดินไปถึงก็แบบเด็กนั่งอยู่ตัวเองยืนใช่ไหมลูบหัวเด็กแต่ละคนแต่ละคน
ใครอะฮะ โอ้โห เอ้ยเหมือนเอ็นดู
เหมือนได้ดูแต่พูดว่าพวกมึงอย่าส่งเสียงดังนะไหว้กูด้วยไหว้ให้สวยๆด้วยนะ
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ตบหน้าเด็กอย่างแรงค่ะคุณผู้ชมค่ะดูคลิปค่ะ
พูดรู้เล่นเสียงดังกันจังนะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อตัวดีตัวดีครับ
ฮะ
ตัวดีตัวดีครับ
มึงอย่าเล่นนั่นเสียงดังนะ
ครับครับได้ครับ
นะ ถึงมึงกองใจ
ไม่ครับไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
มึงอย่าเลยนะ นะ
ครับเฮ้ย
นี่นี่นี่มึงไงด้วย เออ เป็นเด็กดีไอ้น้อง เดี๋ยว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 นี่ไอ้วะ
อุ้ย
อืม
อุ้ยสวยอะ
นี่ มึงยกมือไหว้ไหมไหม
เยี่ยมไม่ทำไมตี
กูบอกว่า ฮะ รู้แล้วไหม พูดรู้เล่นเสียงดังกันจังนะ
กลางไหม ออกแนวโรคจิตนิดๆนะ
ฮะ
ตัวดีตัวดี
เดินไปหาเรื่องกับ
ฮะ
ตัวดีตัวดี
เด็กมัธยมมาค่ะ
มึงอย่าเล่นนั่นเสียงดังนะ
สิบห้าสิบหกอ่ะ
ครับครับได้ครับ
นะ
ไปลูบหัวเขาลักษณะไม่ได้เอ็นดูนะคะข่มขู่เขาพวกมึงอย่าเสียงดังนะ
ถึงมึงกองใจ
พวกมึงอย่าเสียงดังนะไหว้กูด้วยไหว้ให้สวยๆ
ฮะ มึงอย่าเลยนะ
แล้วมีเด็กคนหนึ่งโดนตบหน้าค่ะแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
นะ นี่นี่นี่ มึงไงด้วย
เด็กก็หันไปถามพี่ทำผมทำไม
อืม
มันตอบว่ายังไง
เออ
มึงขยับหัวทำไมล่ะ
เป็นเด็กดีไอ้น้อง
อืม
ตอนที่ลูบหัวขยับหัวทำไมล่ะ
อืม
เดี๋ยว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 
ไม่พอใจ
นี่ไอ้วะ
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
อุ้ย
อืม
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สวยอะ
นี่
ค่ะในพื้นที่ของทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังเมื่อวานที่ผ่าน
มึงยกมือไหว้ไหมไหม
เยี่ยมไม่ทำไมตี
มานะคะ
กูบอกว่า
มันมีอีกคลิปหนึ่งด้วยอีกคลิปหนึ่งเกิดก่อนหน้าคลิปนี้สิบวันค่ะ
ฮะ
คนเดิมค่ะไปทำร้ายร่างกายผู้ชายอีกคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ เลือดอาบเลยไม่ได้เป็นเด็กด้วยเป็นผู้ใหญ่แล้วยังโดนทำร้ายร่างกายค่ะที่สนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังแล้วก็ไปข่มขู่เขาสาเหตุเกิดจากอะไรก็ไม่รู้แต่คุณไปทำเขาแบบนั้นน่ะมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วมีคนก็ส่งคลิปเนี้ยทั้งสองคลิปอะค่ะไปร้องเรียนกับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สองค่ะระบุว่าผู้ชายในคลิปค่ะชอบหาเรื่องคนไปทั่วโดยเฉพาะคนนี้ดิวฟ้าลั่นอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าชอบเที่ยวไปทำร้ายชาวบ้านเขาแบบนี้ไม่คือคือเขาไม่สนใจใคร
เนี่ย
จะอายุขนาดไหนเขาก็ทำแล้วคลิปนี้มันหลุดไปได้ยังไงรู้ไหม
อืม
มันมีคนถ่ายคลิปเองค่ะ
อืม
แล้วก็โพสต์เองแชร์เองแบบนี้
อืม
มัดตัวได้เลยนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับนะวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่ร้านเกมที่
พูดรู้เล่นเสียงดังกันจังนะ
อ๋อตัวดี
เจ้าสองตัวเนี่ยนะฮะมันไปไปก่อเรื่องก่อราวไว้นะครับเห็นว่าที่หน้าร้านนะวันนี้เขาติดติดภาพของสองคนนั้นที่ก่อเหตุแล้วนะครับแล้วก็ไม่เข้าร้าน
ค่ะ
นี่
งดให้บริการลูกค้าสองท่าน
เออเขายังสุภาพนะ
เขายังปราณีนะยังสุภาพ
เขายังสุภาพนะ
จริงๆกับสองคนนี้ไม่ต้องสุภาพก็ได้
เออ
อืม
เจ้าของร้านเขายังสุภาพนะ
ค่ะ
อ้าวเจ้าหน้าที่บอกกับเรานะครับบอกว่าหนึ่งในคนก่อเหตุชื่อว่านายธนาสิทธิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีในวัยเบญจเพสฉายาของมันก็คือดิวฟ้าลั่น อีกคนนึงนะยังไม่ทราบชื่อจริงแต่ว่ารู้แต่ฉายาก็คือราชสีห์ทับเที่ยง
อืม
วันนี้เจ้าของร้านก็คือคุณน้ำคุณน้ำเอาเป็นชื่อสมมุตินะครับ
ค่ะ
คุณน้ำเป็นผู้ดูแลร้านเกมนะครับบอกว่าเมื่อวานในช่วงสักประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยน้องๆเขานะที่เป็นนักเรียนประมาณเจ็ดคน เขาก็มาเล่นเกมกันแบบสุภาพเงียบๆของเขานะครับรอผู้ปกครองมารับ
เอาหน้าตาเขาก็ดูแบบเออหน้าหวานจิ้มลิ้มนะแต่ทำไมจิตใจเขาโหดขนาดนี้เนาะ
คดีติดตัวเยอะด้วย
อ๋อเหรอ
เออ
อ่า
นี่ฮะเมื่อวานนี้คุณน้ำบอกว่าเด็กมานั่งเล่นเกมก็เล่นกันปกติไม่ได้เสียงดังไม่ได้เกเรอะไรครับรอผู้ปกครองมารับนั่งติดกันนี่แหละสักพักไอ้สองคนนั้นมันเข้ามาครับในร้านเดินคุยกับเด็กทีละคนก็เป็นไปตามคลิปนี่แหละพูดเบาๆนะจากนั้นก็ทำร้ายพอทำร้ายปั๊บมันก็ออกจากร้านไป
เล่นเสียงดังกันจังนะ เนี่ยนั่นเสียง
อืม
ฟังคุณน้ำครับ
ถึง
เล่นได้สักยี่สิบห้านาทีได้
อืม
แล้วก็ ก็คือโดนโดนแบบคุยไปทีละคนทีละคนแล้วก็มา ทำมาทำอะไรน้องที่นั่งประมาณเนี้ยค่ะสามหกสาม
อืมตอนนั้นเราได้ยินเสียงไหมครับ
ไม่ค่ะพูดบอก
อ๋อพูดเบา
แต่ก็คือ ไม่ได้ยินเสียงว่าเขาคุยอะไรกันนะคะ
อืม อืมแล้วในส่วนของผู้ก่อเหตุนะครับหลังจากก่อเหตุแล้ว
เขาก็เดินออกไปเลยอะ
เดินออกไป
ใช่
ผู้ก่อเหตุมากี่คน
สองคน
นี่
รู้เล่นเสียงดังกันจังนะ
แล้วทีเนี้ย น้องที่โดนตบอะค่ะ
ฮะ
น้องเขาอายุแค่สิบหกปีเองนะเรียนอยู่ชั้นมสี่
ฮะ เนี่ยเล่นนั่นเสียงดังนะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยพ่อแม่เขาไม่ยอมละค่ะเขาก็พาลูกเขาว่าไปแจ้งความเอาไว้จะเอาเรื่องนะ
นะ ถึงมึง
อืม
ดิวทับเที่ยงเนี่ย
มองใจ
อืม
นะคะ
ฮะ
เอ่อดิวฟ้าลั่นราชสีห์ทับเที่ยงแหม
เนี่ยเลยนะ
สลับกัน
สลับแล้วเอามารวมกันคือทั้งสองคนนะคะคุณจะไปรังแกเด็กแบบนี้ไม่ได้เอาจริงๆเด็กคนอื่นๆที่โดนข่มขู่เนี่ยก็ไปแจ้งความได้ถึงแม้ไม่โดนทำร้าย
นะ มีมีมี มีไม้ด้วย เออ
ใช่
ร่างกายนะ
ถึงมือกี้
ใช่
จะได้โดนคดีไปหลายๆคดีไปเลยจะได้เข็ดหลาบนะคะเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองตรังค่ะตำรวจก็ไปสืบประวัติอย่างดิวคนนี้เขารู้ชื่อจริงนามสกุลจริงใช่ไหม
ไงเนาะ
อืม
ปรากฏว่าเคยมีคดีติดตัวอยู่ห้าคดีไม่ว่าจะเป็นพรบอาวุธปืนยาเสพติดพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์แบบนี้คือเหมือนกับว่าเขาว่าได้รับโทษไปแล้วเคยถูกจับกุมไปแล้วเหลืออีกหนึ่งคดีก็คือคดีเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะที่ตอนนี้
กันจังนะ
ตำรวจตามจับกุมตัวอยู่นะ
อืม
ยังกล้าไปทำแบบนี้อีกอะค่ะ
เนี่ยเล่นนั่นเสียงดังนะ
โอ้ยถ้าใครเคย
จับให้ได้นะตำรวจ
นะ
โดนสองคนนี้ทำร้ายร่างกายหรือว่าข่มขู่ไปแจ้งความกันเลยนะคะค่ะ
ครับ
ถึงมึงมองใจ
อืม